ມີຄຳເດ້ນ້ຳນີ້ເນາະ ແຕ່ສະໄໝກ່ອນນີ້ຊາວບ້ານເພິ່ນເນາະມາຮ່ອນຄຳກໍຮ່ອນແถວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະຮ່ອນເອົາຄຳເປັນບໍລິສັດພູເບ້ຍເນາະບໍ່ຄຳພູເບ້ຍໄມນິງເດີ້ເຫັນໃກ້ໆພຸ້ນພີ່ນ້ອງໂອ້ທາງເປື້ອນແຮງເນາະລົດໄຫຼບໍ່ນີ້ກໍສຸກສະບายดีพ่อพี่น้องเนาะที่ว่าติดตามเฟซคนฮักไซสมบูรณ์แดนหนาวเนาะมื้อนี้เรามาอยู่ที่เอ่อบ้านน้ำโม้เนาะเมืองอนุวงศ์แขวงไชสมบูรณ์อ่าแต่ว่าสังเกตได้ว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางใหม่เนาะพี่น้องเนาะทางเบตงโครงการก็คือโครงการทางบริษัทภูเบี้ยไมนิ่งเนาะบริษัทขุดค้นบ่อทองแดงบ่อเงินบ่อคำเนี่ยเนาะเพิ่นช่วยเหลืออืมอันนี้เป็นบ้านบ้านน้ำโมเนาะอ่าเมืองยาวๆไปในทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้ออ่าตัวตัวนี้เป็นผาสะเงียวเนาะพี่น้องเนาะผาสะเงียวและอยู่หลังผาสะเงียวไปทางพุ่นเป็นบริษัทภูเบี้ยเนาะบ่อคำภูเบี้ยไมนิ่งเด้อเห็นใกล้ๆพุ่นพี่น้องเดี๋ยวสิซูมเข้าเบิ่งเห็นบ่โอ้ทางหลังพุ่นเนาะนี่เป็นทางไปตรงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิย่างขึ้นไปเทิงพุ่นเนาะพี่น้องเนาะมื้อหน้าสิลองไปรีวิวแถวบริษัทภูเบี้ยเนาะแถวครัวเดวิดหั้นเนาะแถวใกล้ๆหั้นแหละแถวข้างหน้าเนี่ยอันนี้เพิ่นเฮ็ดนาแซงเนาะพี่น้องเนาะนาแซงเด้ออ่าโอ้ข้าวนี่ก็งามไปเลยพี่น้องเนาะนาแซงนาแซงอันนโมเมืองอนุวงศ์ย่างเข้าไปย่างขึ้นไปเทิงพุ่นพี่น้องเอ้ย ໂອ້ ຫ້ອງລະບາຍນ້ຳ ຫ້ອງລະບາຍນ້ຳ ຫ້ອງລະບາຍນ້ຳເສຍພີ່ນ້ອງໂອ້ເນາະພີ່ນ້ອງບໍລິສັດພູເບ້ຍໄກພຸ້ນເດີ້ <laughs> ໂອ້ຍໄກພຸ້ນອັນນີ້ກໍເປັນກິນข้าวเนาะพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้ก็ได้พี่น้องเด้อขอบใจนะที่ติดตามเนาะกดไลค์กดแชร์เด้อเด้อเพจคนฮักไซสมบูรณ์แดนหนาวเนาะใจเนาะเออสบายดีเนาะพี่น้องเนาะต่อเด้อ อี พี สองเด้อบ้านน้ำโมเด้อเมื่อกี้เป็นภาคหนึ่งอันนี้ภาคสองวันนี้สิพาขี่รถจักรเลาะเนาะเมื่อกี้เราเลาะขึ้นไปทางเทิงพุ่นแล้ววันนี้เราสิเลาะไปทางลุ่มบันเด้ออะไรก็ติดตามเพิ่นนำกันเนาะอ๋อขี่รถจักรเลาะถ่ายเด้อพี่น้องเด้ออ๋อเส้นทางลุ่มเลยเนาะสิขี่ไปพุ่นละฮอดครัวพุ่นละฮอดน้ำโมพุ่นละยาวไปเนาะบ้านน้ำโมเนาะยาวไปลิมิตเวลาได้แต่สามนาทีเด้อพี่น้องเด้อสิพยายามขี่ไวหน่อยนึงไวหน่อยนึงเนาะโอ้บริษัทผู้ใหญ่เทิงพุ่นเนาะอืมฝากทางนี้เป็นบ้านชนเผ่าขมุเนาะส่วนฝากทางนั้นเป็นบ้านไทดำไทแดงเด้อพี่น้องเด้อเออฝากทางเด้อเป็นบ้านไทดำไทแดงเนาะเดี๋ยวเราสิข้ามไปฝากทางบ้านไทดำไทแดงเด้อพี่น้องเด้อยากไปเนาะเออพยายามขี่ไวเติมนิดนึงกำหนดเวลาได้ที่สามนาทีเนาะเอาลงเฟซเนี่ย <laughs> อยากไปเนาะผู้ใดฮู้วิธีก็แนะนำมาเติมเด้อแอดมินก็บ่เก่งปานใดเล่น Facebook นี่ก็ได้เนาะหากระซ่อมเนาะลองเฮ็ดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแบบลงแบบคลิปวิดีโอแบบยาวๆนะพี่น้องเด้อ <laughs> ผู้ใดฮู้วิธีลงแนวใดก็แนะนำมาให้ได้เนาะเพราะว่าแอดมินลงนี่คือว่าได้ได้สามนาทีเนี่ยเนาะอันนี้ครัวน้ำโมเด้อพี่น้องเด้อครัวเก่าเนาะ บ่จะเป็นขัวเก่าขัวเดิมพี่น้อง อาหาร ก็กำลัง เนาะขี่รถไปเนาะ <coughs> อัน อันนี้ก็ร้านขายโทรศัพท์ ของจีนเนาะ จีนนะพี่น้องแถวนี้ เอาจีนเลยขี่ขึ้นไป ขี่ขึ้นไปเทิงพุ่นก่อนเนาะ ตามทางไปตรงเลยก่อน ตัวนี้ไปทางซอยเนาะทางซอยเข้าบ้านเขาเนาะ เดี๋ยว จะขี่ขี่ขึ้นเทิงก่อนเนาะ เทิงจุดสุดบ้านพอแล้วพี่น้อง อ๋อ จะหมดเวลาแล้วสามนาทีก่อนแล้ว เนาะ เอาฮอแถวเทิงๆพอเนาะ ขึ้นไกลนี่ไปก็จะเป็นว่าไปหาพวกละบ้านน้ำย้อนเนาะพี่น้องเนาะ บริษัทภูเบี้ยพอละ โอ้ยาวไป เอาเอ้ยยาวไป อ่ะ มันจะขึ้นไปเทิงพอละตอนนี้ก็ รถเมล์บ่นะน่าจะแม่นรถเมล์อ่า รถ ล่องแจ้งบ่เนี่ยรถไปล่องแจ้งเนาะสงสัยเนาะ อ่า เอา ถือว่าสุดเนาะฮอดบ้านเนาะสุดนี่เนาะบ้านน้ำโมเนาะสุดทางไปตรงเนาะ เดี๋ยวจังหน่อยข้าพเจ้าจะพาเขาไปสำรวจอันทางบ้านผู้ไทยเอาเนาะก็คือไทยดำไทยแดงเด้อ ก็กดติดตามเด้อถ้าเบิ่ง อี พี สามเด้อพี่น้องเนาะติดตามเบิ่งต่อเนาะผู้ใดที่ว่าสนใจ อ่าเอาคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเพราะว่า <laughs> เบิ่งเวลาสิเบิดเลยเนาะขอบใจหลายเด้อติดตาม เอาเรามาต่อกันที่ อี พี สี่เนาะพี่น้องเนาะภาคสี่เนาะ อันนี้ข้าพเจ้าจะพาเลาะเข้าไปในซอยเนาะซอยห้องซอย ภาคสามเด้อบ้านน้ำโมเนาะต่อภาคสามพี่น้อง อ่า เออเหิน เอาเนาะ เบิ่งสังเกตข้าเจ้าอยู่นี่เนาะจะเป็นหมู่บ้านทางไทยดำไทยแดงให้เนาะ ผู้ไทยเขานี่แหละ เนาะยาวไปพี่น้อง โอ้ทางเปื้อนแฮงเนาะ รถไหลบ่เนี่ย อันนั้นเนาะ ຢູ່ແບບເດີມໆພີ່ນ້ອງເນາະແບບສະໄຕທີ່ຊຳເໜືອພຸ້ນແຫຼະເນາະ ຢູ່ໃຄຄືຊຳເໜືອນີ້ເນາະເຂົ້າມາໃນບ້ານຖືວ່າເຮືອນນີ້ຈະຢູ່ຕິດໆທີ່ໆກັນເນາະພີ່น้องเนาะລອງສັงเกตเบิ่งພຸ້ນລົງພຸ້ນແຫຼະລົງພັດລຸ່ມພຸ້ນແຫຼະກໍວ່າຊິລົงไปแต่ว่าเบิ่งทางนี่ก็คือว่ายากพุ่นเนาะขี่รถจักรเด้ก็บ่เก่งปานใดเด้บ่เรื่องทางเด้คือสิบ่ลงไปแล้วพี่น้องเนาะอยู่ในโค้งกลับเข้าเส้นลุ่มพุ่นเนาะติดตามต่อเด้อพี่น้องเด้อทางในเนาะเดี๋ยวเราจะถ่ายแต่ในซอยนี่ออกไปฮอดทางใหญ่พุ่นเด้อพี่น้องเด้อ Let's go. โอ้กำลังเฮ็ดเฮือนใหม่เฮือนงามพี่น้องกำลังเขาสร้างเฮือนธรรมดาได้มาเมื่อกี้เห็นผู้สาวน้อยกอดขี้เหงื่อจังได๋พี่น้องอ่าขี้เหงื่อแล้ว <coughs> นี่แหละบ้านไทดำไทแดงพี่น้องคนซำเหนือนี่นะพี่น้องมาแต่โอ้ซำเหนือแขวงหัวพันนั่นแหละที่ชีวิตการเป็นอยู่ก็ยังคล้ายๆสไตล์เก่าหั่นแหละเนาะคนซำเหนือผู้สาวผู้สาวสาวสาวซำเหนือพี่น้องสาวไทดำนะให้เพิ่นไปก่อนเนาะให้เพิ่นไปก่อนเฮาจะตามกดไปป๊าบไปละพี่น้องออกมาทางนี้เนาะคือทางซอยให้เนาะปั๊บแม่นหมดนี่บ้านไทดำไทแดงอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเนาะขอบใจเนาะที่ติดตามเนาะเดี๋ยวติดตามกันต่อเด้อ อี พี ซี อี พี ซี พี่น้องเดี๋ยวถ่ายต่อภาคสี่เนาะอ่าขอบใจที่ติดตามเด้ออ่าบัดนี้เนาะข้าพเจ้าสิพาอ่าลงมาเบิ่งสายน้ำโม่เนาะพี่น้องเนาะขี่รถจักรลงมานี่นะนี่ก็คือน้ำโม่เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> จอดตรงน้อยหนึงก่อนเพิ่น ຢູ່ພຸ້ນກໍແມ່ນຂົວເນາະ ຂົວໂตเฮาข้ามเมื่อกี้นี่แหละพี่น้อง ຂົວตัวนั้นเนาะ นี่คือสายน้ำพี่น้อง อยู่เทิงพุ่นแหล้วบริษัทภูเบียนั่นเนาะ บ้านเฮาเข้าไปเมื่อกี้นี่บ้านไทดำไทแดงคือบ้านทางไทยสำเนือเฮานี่เนาะเพิ่นย้ายมาอยู่เข้าไปเมื่อกี้นี่ก็บ้านตัวนั้นเนาะ ก็บ้านน้ำโม่แหละแต่ว่าเขาจะอยู่แบบเป็นคุ้มเนาะ คุ้มนี่คือคุ้มทำผู้ไทยเฮาเนี่ยเนาะไทดำไทแดงเฮานี่แหละเนาะอืมส่วนข้ามขัวมาฝั่งนี่ก็ส่วนหลายก็จะเป็นทางชนเผ่าขมุเฮาเนาะอยู่เนาะข้ามฝั่งนั้นก็เป็นทางไทดำเฮาเดี๋ยวสิลองเลาะลงเติมนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะเลาะลงเติมนิดนึงโอ้ธรรมศาสตร์งามพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดสวนเด้นี่เนาะเฮ็ดสวนผักกาดสวนปลูกผักปลูกเหือกเนาะเลียบตามแคมน้ำโม่เนี่ยเนาะอ่าโอ้ยงัวควายหลายพี่น้องงัวควายก็หลายพี่น้องสายน้ำโม่เนาะอันนั้นน่าจะแม่นบ่อนเติมน้ำของบริษัทเพิ่นบ่เนาะอันนั้นบ่แม่นนะนะโอ้ควายหลายพี่น้องอันนี้มาเลยเฒ่าเบิ่งงัวแม่นเม็ดเอางัวนี่ <laughs> งัวตัวเดียวโอ้งัวเอเนาะแถวนี้เนาะเออเออขี่รถเลาะ <laughs> เลาะเที่ยว <laughs> เออโอ้ยงัวหน่อยนี่ก็และไปเฒ่าก็น่าจะแม่นไทแดงเนาะพี่น้องบ่ไทแดงไทดำเป็นเนาะอันนี้สายน้ำยาพี่น้องสายน้ำยาไหลมาเนาะอันนั้นคือทางบริษัทผู้เบียจุดเติมน้ำของเพิ่นเนาะเติมรถน้ำเนาะนี่ตัวนี้เป็นสายน้ำยาเด้อพี่น้องไหลไหลลงมามาสอดใส่ก็คือทางน้ำมูนี่แหละพี่น้องเนาะมาปองกันจะบ่อนนี้เนาะอันนี้น่าจะแม่นเพิ่นเฮ็ดบ่อนทางเอารถข้ามไปบ่อนนี้เนาะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นวางหินไว้นี่เพื่อบ่ให้น้ำมันเที่ยวเนาะไหลเที่ยวเกินไปบ่อนที่ว่ารถเราก็สามารถแล่นข้ามไปได้เนาะเบียเนาะโอ้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายพี่น้องเอ้ยนั่นก็พาสะเงียวเนาะพี่น้องพาสะเงียวเขาแหละ ລົດ ລປພ ເນາະ ລປພ ຂອງພູເບ້ຍນີ້ເນາະ ມັນຈອດຢູ່ເປັນຫຍັງເນາະ ນະ ໂມມີຄຳເດ້ນ້ຳນີ້ເນາະ ແຕ່ສະໄໝກ່ອນນີ້ຊາວບ້ານເພິ່ນເນາະ ມາຮ່ອນຄຳກໍຮ່ອນແถວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ຮ່ອນເອົາຄຳ ຮ່ອນແຖວນີ້ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ບໍ່ເຫັນຄົນມາເຮັດນະເນາະ ຕອນນັ້ນຕອນສະໄໝນັ້ນກໍຊ່ວງປີ ສອງພັນ ສອງພັນເອັດ ສອງພັນສອງ ປະຊາຊົນເພິ່ນຈະມາພາກັນມາຮ່ອນເອົາເງິນເອົາຄຳແຖວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ດຽວນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຍັງມີບໍ່ເງິນຄຳ ເບິ່ງຫີນແຖວນີ້ມີບໍ່ ແມ່ນບໍ່ນີ້ຮະ ເລື່ອງໆໄດ້ ເລື່ອງໆເບິ່ງ ໂອ້ ສີເຫຼືອງໆແທ້ເດ້ລະຮະ ໂອ້ ຈັບໂຟກັສບໍ່ໄດ້ໂທລະສັບນີ້ ຂຶ້ນມາ ໂຟກັສບໍ່ໄດ້ ໂຟກັສບໍ່ໄດ້ ອ່ະ ສາຍຫຼາຍໆມາຍົງມາຍິງຂ້າມນ້ຳນີ້ ສາຍດຳໆນີ້ ເປັນສາຍນ້ຳເນາະ ທໍ່ນ້ຳ ເພິ່ນແລ່ນທໍ່ນ້ຳຂ້າມໄປ ເອີ ຄືວ່າເພິ່ນເອົານ້ຳກໍຈະແມ່ນຕໍ່ມາແຕ່ພຸ້ນນະ ທາງຫ້ວຍພຸ້ນແຫຼະເນາະ ຕໍ່ມາແລ້ວກໍຂ້າມຫ້ວຍນ້ຳ ແລ້ວກໍໃສ່ທໍ່ເນາະ ນີ້ແບບນີ້ໄປ ໄຫຼຂ້າມໄປເນາະ ເນາະ ເອົາລະ ທັງໝົດທັງມວນນີ້ທີ່ວ່າເຮັດຜ່ານມາໃນວິດີໂອສອງ ສາມວິດີໂອສີ່ພາກນີ້ກໍຄື ທັງໝົດຢູ່ແຖວບ້ານນ້ຳໂມ້ເນາະ ແລ້ວກໍຂອບອົກຂອบໃຈເນາະ ທີ່ວ່າບັນດາທ່ານທີ່ວ່າຕິດຕາມເນາະ ເຟສຄົນຮັກໄຊສົມບູນແດນໜາວເນາະ ສຳລັບໃຜທີ່ວ່າມີສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວ ຫຼືວ່າຢາກໃຫ້ທາງແອດມິນນີ້ໄປຣີວິວໝູ່ບ້ານໃດນີ້ກໍແຊັດມາບອກເນາະ ມີເວລາແອດມິນກໍຊິພະຍາຍາມເນາະ ຫາເวลาว่างເຂົ້າໄປເພື່ອເກັບພາບບັນທຶກພາບມາໃຫ້ຜູ້ທີ່ວ່າສົນໃຈເນາະ ຢາກເຫັນໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມວິຖີຊີວິດຂອງຄົນຊາວແຂວງໄຊສົມບູນເຮົານີ້ ແລະພາບທຳມະຊາດເນາະ อ๋อ ขอบຂອບໃຈເນາະທີ່ວ່າຕິດຕາມ ຂອບໃຈຫຼາຍເນາະ.